ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู skill ของน้องๆกันอีกรอบหนึ่งนะ เพราะว่าเมื่อวานไปเร็วมากนะครับ แล้วก็มีข้อมูลอัปเดตมานิดนึงนะสำหรับเมื่อวานนะ เสียงดังไปนิดนึง ผมลืมปิดเสียงขออภัยด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณข้อมูลทุกคนที่มาแชร์กันนะครับ ก็เห็นนะครับมีคนบอกว่าตัวละครน้อง Hiyoribo เนี่ยได้ตอนอัญเชิญครบร้อยครั้งใช่ไหมอ่า ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ ก็แค่สะสมไปครบร้อยใบก็ได้ละ เปิดครบร้อยร้อยใบเนาะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้น้องฮิอ่าคินารันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าหลุด rate กี่ตัวก็ได้แต่ขอให้ออกอย่างน้อยตัวหนึ่ง <laughs> ให้ชื่นใจหน่อย ออกเป็นตัวสุดท้ายก็ได้ แต่ขอให้ได้นะฮะ อืม มาเดี๋ยวเรามาดู skill กันนะครับ ค่อนข้างจะชอบนะสำหรับเกมนี้นะ แหล่งข้อมูลเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าถึงแม้เกมนี้จะเป็นเซิร์ฟ global ก็จริงแต่ว่าคนแปลคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทั้งแอดมินกลุ่มคนไทยอะไรอย่างเงี้ยนะช่วยกันหาข้อมูลเยอะมาก
美しい。
นะฮะ
あの厳島の女神も出るんだよな。
ถือว่าเป็น เป็นเรื่องที่ดีนะครับผมเป็นเกมที่เปิดมานานแล้วแต่ว่าคนยังแบบ
さすが御三家が主催する平安外苑といったところだな。
เขาเรียกว่าอะไรนะ ยังยังมีการอัปเดตอัปเดตเรื่อยๆอ่ะเออผมชอบตรงนี้แหละนะฮะมาเดี๋ยวมาดู skill กันเลยดีกว่า เมื่อวานเราดู skill ของน้องไปแล้วเดี๋ยววันนี้เปิดด้วย
宴としては申し分ない
ฮิโยริโบก่อนละกัน เพราะว่าเดี๋ยว
が、
ตัวคินาระ
藤原家のことが聞けないというのは
พาตาย นะ พาฆ่ามอนตายไปก่อน <laughs> มาครับ
たまに傷よ。
<coughs> อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาดู skill คร่าวๆว่าจะเป็นยังไง น้องมาเล่นกับตัวสาย damage ทางอ้อมเนาะก็จะเป็นตัวนี้จำชื่อไม่ได้แล้วไม่ค่อยได้เล่นเลยตัวเนี้ยครับ ได้มาหู skill สองไฟเองเหรอ ถือว่าน้อยนะอันไหนลองดู เปิดมายังไม่มี stack อะไรนะไหนลองกด อันนี้ให้เพื่อนปุ๊บ มี buff ขึ้นมาหนึ่งอัน แล้วไงต่อ อันนี้จะเป็น skill debuff อ่ะกดกดไปก่อนปึ๊บอืมอยากรู้ว่าเป็นไง ตี damage ไม่เข้าเลย damage ไม่เข้าเลยแฮะ แล้วก็ไม่มีอะไรขึ้นโชว์ด้วยว่า buff น้องเก็บยังไงนะปึ๊บ damage เท่านี้ ลองตีตัวนี้ดู มับ เป็นยังไง ตอนนี้ไฟไม่มีอะปึ๊บ สี่พันห้า ถ้าใช้ skill จะเป็นยังไง ปุ้ม ไม่มีอะไร อ๋อ heal heal ขึ้นมาแบบนี้ อ่า มี debuff มี debuff ขึ้นมาสองอัน โอเค แต่ว่าเดี๋ยวขอดูหน่อย debuff มันคืออะไร ใช่ของ ใช่ของเราปะหรือว่าของตัวนี้ เดี๋ยวมันมันตายอ่ะ ขอรี ขออนุญาตรีแป๊บนึงนะ เมื่อกี้ผมลองตีธรรมดาไปแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น รอบนี้เดี๋ยวลองใช้ skill ดูหน่อยดีกว่า สมมุติว่าถ้าผมไม่ใช้ skill ใช้กับตัวเนี้ย มันจะเป็นยังไง อู้ ไฟพอพอดี โอเค มับเข้าไป หนึ่งที skill ไป ตุ้ม อ่ะ โอ้โห มี damage อ๋อ ไม่มี damage ออกมาสะเก็ดข้างๆด้วย นะ เห็นไหมเมื่อกี้ เพราะว่าตัวเนี้ย ส่วน skill เนี้ย มันจะตีฮิตหนึ่งใช่ปะ ตีฮิตเดียว แต่ว่า damage ที่ออกมาเมื่อกี้มัน มัน มันกี่ฮิตนะ ประมาณ สี่ฮิตหรือว่าห้าฮิตนั่นแหละ ถ้าทุกคนสังเกตดีๆ เออ แปลว่าเป็น damage ที่น้อง Hiyoribo เนี่ย ไปช่วยทำ damage หรือเปล่านะครับ ยังไม่ได้ลอง test แต่ว่า อืม วันนี้ดีหน่อยตรงที่ว่าได้ test ตัวละครแบบ monster มีหลายตัวนะ อ่ะเดี๋ยวขอดูข้างๆ ปึ๊บ ตุ้ม เห็นปะ สองฮิตเหรอ ตัวละสองฮิตเหรอ ฮิวขึ้นมา ก็ ก็นะ แต่ดูเหมือนเลือด เลือดไม่ลดเลยอะ เหมือนโดนตีแล้วเลือดไม่ลดเลย เพราะว่าจะเป็น buff ไอ้นี่หรือเปล่า อ่า ที่น้องเก็บไอ้พลังงานเอาไว้ แล้วก็มาหักลบ หักลบกับ damage ที่รับแทน หรือเปล่านะครับ จาก skill ของน้องที่สันนิษฐานเอาไว้นะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ใช้ skill เมื่อกี้ก็ไม่ใช้ skill นี่นา ใช่ไหม ถ้าไม่ทำอะไรเลย ปึ๊บตีธรรมดาไป แล้วตัวนี้ ตุ้ม เห็นปะ มันเป็นสามฮิตธรรมดา อ่า แต่พอน้องใช้ skill ด้วยเนี่ย ก็จะช่วยทำ damage ไปด้วย เออ ประมาณนี้ ถือว่า ก็ถือว่าดีนะ เออ ไม่รู้ว่ามันตามจำนวนฮิตหรือว่าตามจำนวนแบบเป้าหมายหรือเปล่านะ เพราะว่า ตีหมู่ มันก็นับแบบทุกตัวเลย ทุกตัวฮิตนึงมันก็แบบตีเข้าไปตัวละฮิตตัวละฮิตตัวละฮิต
美しい。あの厳島の女神も出るんだよな。
แต่ถ้าเกิดว่าตีเดี่ยวหลายฮิตเนี่ย มันจะนับไหมนะ เดี๋ยววันนี้มาลอง
さすが御三家が出。
เดี๋ยวลองกินนะละ อ่า อันนี้วันนี้มีมอนสามตัว โอเค ทำไมต้องลองกับตัวนี้ด้วยนะ เอ๊ะ เอ๊ะ อ๋อ อ๋อ คือเมื่อวานให้ลองกินอะระ แต่วันนี้ให้ลอง Hiyoribo โอเคเลย โอเค อ่า กด skill ไป มับ เลือกเพื่อนหนึ่งตัว ปึ๊บ อ่า ดู ดู damage นะ ขึ้นมา มับ เห็นปะ สอง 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 เห็นปะ เป็นหกฮิต อืม แปลว่าน้องช่วยตีจริงๆ นะครับ ช่วยทำ damage แต่ว่า damage ถามว่าแรงไหม เมื่อกี้ไม่ได้สังเกต ห้าพัน หรือเปล่า ไม่รู้ว่า ห้าพัน อ่ะ เป็นของใคร ขออีกรอบนึงรอบสุดท้าย อ่ะ buff buff damage อันบนนี่น่าจะเป็นของเจ้าตัวนะ ตัวละครที่ที่ใช้ skill ตัวเนี้ย แล้วก็อันข้างล่างเนี่ย ห้าพันกับ พันสองร้อย อ๋อ damage เสริม พันสองร้อย ก็ถือว่าไม่แรงมาก ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์อะ อ่า สี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออ ประมาณโดยประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณเนี้ย ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage ที่ช่วยตีไป นะฮะ ก็นั่นแหละนะ อ่าลอง ปึ๊บ เจ็ดพันหก ตีธรรมดา เจ็ดพันหก แต่ใช้ skill ห้าพัน เออ เดี๋ยว ลองตีดู มับ ดูดิ ตีธรรมดา เจ็ดพันหก อ๋อ มันมี อันนี้มันมีโล่แตกด้วยเนาะ ลืม ลืมไป ลืมไป โอเค ตีแบบปึ๊บ สี่พันแปด โอเค เดี๋ยวได้ตัวละครมาก็น่าจะได้ลอง test นั่นแหละนะครับ ว่าตัวน้องเนี่ยจะมาช่วยทำให้ทีมถึกขึ้นได้ขนาดไหนนะครับ แต่จากดูๆแล้วไม่ได้ heal แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้ heal เลยเนาะ เหมือน เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนสะสม
美しい。
อ่า
あの厳島の女神も出るんだよな。
เหมือน buff อะ มันสะสมพลังงานไว้
さすが御三家が主催する
แล้วก็เอาพลังงานอะ มาหักล้าง damage
平安外苑といったところだな。
ของที่โดนไปมากกว่านะ เพราะว่าเมื่อกี้ที่เห็นก็คือ damage ไม่เข้า ไม่เข้าเลย ไม่เข้าเลยสักตัวใช่ไหม แต่ว่าน้องน่าจะมีพลังงานตรงนั้นอะ
宴としては申し分ない
เอามาไว้แบบ รับ damage แทนอะไรอย่างเงี้ย
が、藤原家のことが聞けないというのは
เออ ก็ดีเหมือนกันนะ แบบเอาไว้เล่นแบบเปิดมาปุ๊บ
たまに傷よ。
ใส่อีทรงอีโซใส่แบบอะไรพวกนั้นอะ เป็นสายแบบสายโล่
源家の剣筋こそ天下無双と聞きますが、
อะไรเงี้ยคอย save และแถมฮิวได้ด้วย นะครับ ถือว่าดีนะ
とはいえ
ฮิวได้
刀剣は戦場にこそ真価を見出すもの。
มีรับ damage อะไรอย่างงี้ได้ คือถ้าเกิดว่ามันโดนโจมตีแล้วมัน
やはりこの藤原が一曲をご披露しましょう。
มันไม่เกิดแบบ target อย่างเงี้ย เขาเรียกว่าอะไร เออ ไม่ ไม่เกิดแบบเป็น target เป็น damage ขึ้นมาอย่างเงี้ย
この曲を大切な友に送りたい。
ไม่รู้ว่าไอ้พวกวิกามะซีซีเนี่ย
かつての私は
มันจะส่งผลอยู่หรือเปล่า
長き夜にとらわれながら
นะครับ หรือว่าจะต้องโดนแค่เฉพาะตัวศัตรูเฉย
律を奏でていた。
เออ get ไหมอย่าง อย่างบางตัว
だけど今は
หลายๆคนน่าจะรู้หรือเปล่าว่า
手を伸ばせば届くところに
เวลาเรา
光はある。
อ่าเล่นพวกมิติเหล่านี้ที่แบบ
みんなの祈りは
ใส่วิกามะซีซีเข้าไปแล้วตีไปใช่ป่ะอย่างสับสนอย่างเงี้ย
心に響いたわ。にぎわいと幻想の音、
พอตีไปปุ๊บ ตีไปเข้าเลือดมอน
悲しみと喜び、
มอนโดนสับสนได้
出会いと別れの旋律。
นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตีไปแล้วติดโล่
今宵こそ
มันก็น่าจะไม่โดน
一つの調べに。
สับสน อ่า get ปะ เพราะไม่งั้น
さあ、
โล่มันถึงได้สับสน
これより紡ぐのは
นะครับเวลาโดนวิกามะ
新たな時代の夜明け。
แต่ว่าอันนี้คือตีมาปุ๊บมันไม่ขึ้นเป็น damage เลย เออ เหมือน เหมือนเเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือน
新たな年にあたり、
เหมือนอมตะอะโล่อมตะที่แบบของสกิลพ่องูอะ
私たちがここに集い、盟約を交わす。
ที่แบบเสก
諸君、
อ่าอมตะนั่นแหละ
より良き世界を目指して。
เออคล้ายๆกันหรือเปล่า
今この時より
ก็คือไม่โดน damage เลย
人の時代が始まる。
เหมือนแบบต้องตีทะลุโล่ให้แตกก่อนอะไรอย่างเงี้ยถึงจะ ถึงจะโดนต้องสะกิดแบบ damage ให้โดนอ่ะ มันถึงจะเป็น target แบบว่าติดมิตามะได้ เออถ้าเกิดว่ามันทำงานแบบนี้จริงๆนะผมว่ามันค่อนข้างโอเคเลยนะเป็นก็อาจจะเป็นตัวที่แบบ ไม่ต้องใช้โล่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องไม่ต้องใช้โล่เลย นะครับก็คือน้องตัวเดียวคือกันได้ค่อนข้างดี
美しい。あの厳島の女神も出るんだよな。
นะครับ แถมมีกันได้เยอะด้วยนะ เจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
さすが御三家が主催する平安外苑といったところだな。
ก็ประมาณ เจ็ดจุดห้าเท่า คูณด้วย สามพันก็ สองหมื่นหนึ่ง รับ damage ได้ สองหมื่นหนึ่ง แล้วตัวละคร พี ซี ส่วนใหญ่ damage จะไม่แรงมาก
宴としては申し分ない
นะ
が、
อย่างมากก็คือตัว damage แบบหมู
藤原家のことが聞けないというのは
ตัว damage หมูนั่นแหละเออก็อาจจะถึงนะ
玉に傷よ。
ในตาแรกเนี่ย อืมแต่ส่วนใหญ่ตัวตัว พี ซี หมู่เนี้ย damage จะไม่ได้แรงขนาดนั้น
源家の剣筋こそ天下無双と聞きますが。
แต่ก็มีโอกาสถึง ต้องเป็นหมู่จริงอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใส่แบบพวกใส่ใส่โล่อะไรอย่างเงี้ยมานิดนึงมันก็ มันก็คือกันได้แน่นอน นะฮะพวกจีซงจีโซวาลงวาลีอะไรอย่างเงี้ยนะครับช่วง พี วี พี ช่วงต้นนะครับ ประมาณนี้ หวังว่ารอบนี้ เสียงจะไม่ดังนะ <laughs> แล้วก็ขอขออภัยด้วยนะครับเออผมแบบเผลอลืม เผลอลืมปิดเสียงนะแล้วก็ขอบคุณข้อมูลทุกคนที่มาแชร์กันนะ นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันวันพุธ พุธนี้นะหลังอัปเดตนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ